วิธีนะครับปลูกอ่ะนี่ครับน้ำน้ำเต้านะครับนี่ น่าจะใช่ฟักหรือน้ำเต้านะครับตัวนี้ เขาจะปลูกรวมกันเลยนะครับ กับ บวบเหลี่ยมนะครับนี่บวบเหลี่ยมเนี่ย มีบวบเหลี่ยมด้วยนะตรงนี้ ตรงนี้สวย ครับ ตรงนู้นเขาจะปลูกถั่ว ปลูกถั่วฝักยาวนะครับเดี๋ยวมาเดินขึ้นแผงแป๊บหนึ่งนะครับ เดินขึ้นแผงแป๊บหนึ่ง นี่ อันนี้ วิธีขึ้นโครงนะครับขึ้นโครงของ ฟัก น่าจะเป็นพวกน้ำเต้านะครับแตงนะครับเขาปลูกแตง ตรงไปนู่นเขาปลูกอ่ะ พวกอ่ะ นี่มะระขี้นกมามะระฝักยาวนะ อันนี้ปลูกปลูกถั่วฝักยาวนะครับปลูกถั่วฝักยาวนะ นี่ถั่วฝักยาว วิธีขึ้นโครงของเขาจะขึ้นแบบนี้นะ เอาหลักมาเสียบเสียบนะครับ ไม่ต้องปลูกห่างนะครับนี่ ปลูกไม่ห่างนะครับเขาระดับมืออาชีพนะครับคนนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นถั่วพุ่มนะครับ สุดยอดนักปลูกนะครับนี่ และอันนี้น่าจะเป็นพวกฟักนะครับพวก เขาจะปลูกทำนองนี้เลยครับไม่ได้ขึ้นโครงนะครับ ปลูกกับพื้นไปเลยนะครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ปลูกไปหมดเลยนะครับคนนี้น่าจะเป็นนักปลูกนะครับ ตรงรอบข้างข้างข้างบ่อมีทุกอย่างนะ ไปถึงตรงนู้นนะครับรอบเลยนะครับพวกมะละกอกมะละกอกล้วยนะครับโอ้โหผมว่าผมปลูกเยอะแล้วมาเจอที่นี่นะครับ สุดยอดนักปลูกนะครับ นี่ผมสนใจแต่วิธีขึ้นโครงนะครับ ขึ้นประมาณนี้นะครับ นี่ครับวิธีขึ้นโครงของถั่วฝักยาวนะครับ คือไม่ต้อง ไม่ต้องปลูกแบบแปลงใหญ่นะครับพอปลูกแค่นี้นะครับ เขาจะปลูกไล่กันไปเป็นชุดเป็นชุดนะฮะ ผมได้สูตรแล้วผมจะไปทดลองทำดูนะครับ นี่ครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับ คนที่อายุเยอะแล้วนะครับ แต่เขาก็ปลูกได้ขนาดนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแตงครับ แตง แตงกับถั่วอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ อันนี้แตงน่าจะเป็นแตงลูกเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เพราะตรง นี่ครับ อันนี้วิธีปลูกมะระนะครับ เขาก็จะทำแบบนี้นะ อันนี้จะใส่โครงไว้อย่างนี้ ใส่ขวดไว้นะครับ สุดยอดนักปลูกจริงๆเลยนะครับ ข้างล่างปลูกพริกด้วยนะครับ